สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงรู้ทันดาว รู้ทันดวงกับอาจารย์กบ ในเดือนพฤษภาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปทายดวงของชาวราศีสิงห์ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายกันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีสิงห์กันสักนิดนึงก่อนค่ะ ราศีสิงห์นั้นถือเป็นราศีกลางธาตุไฟนะคะ มีเทวดาพระอาทิตย์เป็นเทวดาประจำตัวค่ะ โดยมีนิยามในทางโหราศาสตร์ว่ายศศักดิ์อัครฐานทายอาทิตย์ค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีลักษณะของความองอาจ มีความเข้มแข็ง สง่าผ่าเผย มีความเป็นผู้นำในตัวเองสูง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ยิงทรนง รักเกียรติ รักศักดิ์ศรี มีความทะเยอทะยาน ใฝ่หาความรู้ รักความเจริญก้าวหน้า มีความกระตือรือร้นสูง ทำอะไรเอาจริงเอาจังค่ะ ชอบแสดงออกในเรื่องของปมเด่นนะคะ บางครั้งอาจดูเหมือนโอ้อวด แต่ก็รู้จักวางตัวค่ะ อีกทั้งยังมีจิตใจที่กว้างขวางนะคะ มนุษยสัมพันธ์ดี ร่าเริงแจ่มใส รักอิสระ เอาพวกเอาพ้อง พรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะค่ะ ชอบช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสกว่าตัวเอง ชอบของดีมีระดับ ชอบความหรูหรา ชอบของแบรนด์เนม หรือถ้าไม่ใช่ของแบรนด์เนมนะคะ อย่างน้อยก็ต้องดูดีดูมีราคาค่ะ และเรามักพบชาวราศีสิงห์ได้ในแวดวงของวงการราชการหรือว่าชนชั้นผู้นำอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนั้นนะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิดนะคะ ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาดูแนวโน้มกันค่ะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวอาทิตย์ซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวของท่าน เดินโคจรได้ตำแหน่งมหาอุดค่ะ ซึ่งตำแหน่งมหาอุดนั้นถือเป็นตำแหน่งที่สูงส่งที่สุดในทางโหราศาสตร์นะคะ ดังคำกรอนของครูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่า มหาอุดอาทิตย์ทรงฤทธิ์กล้า มีวิชาล้ำเลิศประเสริฐสรร บริวารญาติมิตรสนิทกัน อุดมครันทรัพย์สมบัติสวัสดี นั่นก็หมายถึงในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีความกล้า มีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้น ท่านจะได้รับการยอมรับจากผู้คนที่อยู่รอบตัว รวมถึงเงินทองยังคล่องมืออีกด้วยค่ะ การจะหยิบจับทำอะไรนั้น ถือว่าหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนั่นเองค่ะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ดาวประจำตัวของท่านเดินจรได้ตำแหน่งปัสสาวะองค์เกณฑ์ค่ะ ซึ่งตำแหน่งปัสสาวะองค์เกณฑ์นี้นะคะ ถือเป็นตำแหน่งเพชรเม็ดเอกของดวงชะตาเลยล่ะค่ะ ก็จะส่งเสริมในเรื่องของโชคลาภวาสนา ส่งเสริมในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตค่ะ ดั่งคำครูโหรท่านกล่าวเอาไว้ว่า ดาวองค์เกณฑ์นั้นเป็นความถาวร ไม่ลดหย่อนมีแต่เพิ่มหาใดเหมือนนั่นเองค่ะ ถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของท่านมั่นคงค่ะ สิ่งที่มีอยู่แล้วท่านจะดำรงคงรักษาเอาไว้ได้ โดยไม่สูญหายหรือว่าเสื่อมถอยลงไปค่ะ หรือหากมีการเสื่อมถอยลง ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งนั้นก็จะกลับฟื้นคืนมาได้เองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของกิจกรรมการงานบ้างนะคะ ทางด้านการงานในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนค่ะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เดินโคจรได้ตำแหน่งประค่ะ ซึ่งในตำแหน่งนี้นะคะ ส่งผลให้การงานไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ค่ะ ก็อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ท่านต้องคอยแก้ไข หรือว่าสิ่งที่ท่านมุ่งหวังในเรื่องของกิจกรรมการงานนั้น อาจไม่เป็นไปตามปรารถนาค่ะสำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้าในช่วงต้นเดือนเนี่ยยอดขายอาจลดน้อยลง หรือไม่เป็นไปตามเป้าประสงค์ที่ท่านได้วางแผนเอาไว้ก็เป็นได้ค่ะ และตั้งแต่สัปดาห์ที่สองไปจนถึงช่วงปลายเดือนนะคะ ดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เดินโคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ และซ้อนทับด้วยตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์อีกด้วย ซึ่งทั้งสองตำแหน่งนี้นะคะส่งเสริมดวงชะตาของท่านเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะค่ะ จึงส่งผลให้การงานของท่านนั้นมีความเติบโตเจริญก้าวหน้าเป็นอันมากเลยล่ะค่ะ การงานที่มุ่งหวังก็จะสำเร็จสมใจปรารถนานะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ถือเป็นช่วงที่ซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ท่านที่ตกงานคอยงานนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่สองไปถึงช่วงปลายเดือน ถือเป็นโอกาสทองฝังเพชรของท่านเลยล่ะค่ะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องที่เราต้องระมัดระวังกันบ้างนะคะ ข้อควรระวังค่ะ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เรียกว่าปรากฏการณ์จันทรุปราคาชนิดเงามัวขึ้นค่ะ โดยสมผุดคลาดที่ได้คำนวณทางโหรนะคะ เกิดพาดผ่านเรือนการงานและเรือนครอบครัวของท่านค่ะโดยในวันดังกล่าวนี้อาจเกิดปัญหาที่ไม่คาดคิด อันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานและบุคคลในครอบครัว ขอให้ชาวราศีสิงห์ระมัดระวังในเรื่องของการคิดการตัดสินใจในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเป็นพิเศษค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของเงินเงินทองทองบ้างนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ สภาพคล่องทางด้านการเงินของท่านจะดีขึ้นกว่าในเดือนที่ผ่านมาค่ะ โดยดาวพระพุธนะคะ ถือเป็นดาวการเงินของท่าน เดินโคจรในเรือนการงานค่ะ จึงถือเป็นช่วงเวลาที่งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนั่นเองค่ะ สำหรับบางท่านอาจหมายถึงการลงทุนในกิจการร้านค้า หรือการนำเงินไปลงทุนกับอะไรบางอย่างเพิ่มเติมค่ะ สำหรับท่านที่เป็นนักลงทุนอยู่แล้วนะคะ เช่นอาจจะลงทุนในเรื่องของกองทุน ลงทุนในหุ้น ลงทุนในพันธบัตร หุ้นกู้ หรืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ถือเป็นช่วงการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่ดีงามกับท่านเลยล่ะค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึงวันที่ แปด มิถุนายน นั่นก็คือเดือนหน้าเลยนะคะ ดาวพระพุธซึ่งถือเป็นดาวโชคลาภแล้วก็เป็นดาวการเงินของท่าน เดินโคจรวิกลคติถอยหลังพักองศาค่ะ โดยในช่วงดังกล่าวนะคะ ท่านจะมีรายจ่ายจรค่อนข้างมากค่ะ หรืออาจจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการคิดการตัดสินใจในเรื่องของเงินเงินทองทองได้ง่าย หากท่านต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆเกี่ยวข้องกับเงิน ขอให้ท่านมีสติระมัดระวังรอบคอบ และคิดทบทวนซ้ำๆหลายๆครั้งก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ เรามาดูกันในเรื่องของความรักบ้างค่ะ ในด้านความรักสำหรับคนโสดนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ เสน่ห์ของท่านจะอยู่ที่ความมั่นใจในตัวเองค่ะ การแสดงออกในลักษณะของความเป็นผู้นำ การดูเป็นสาวมั่นหนุ่มมั่นในสายตาของผู้ที่พบเห็น และหากมีใครบางคนที่อยู่ในสเปคของท่านเข้ามาในช่วงนี้ เมื่อท่านพูดคุยกันแล้วมีเคมีที่ตรงกันนะคะ ก็สามารถสานความสัมพันธ์ต่อไปได้เลยค่ะ สำหรับคนมีคู่ค่ะ ในช่วงสัปดาห์แรกถึงสัปดาห์ที่สามของเดือนนะคะ ท่านและคนรักคู่ครองเนี่ยจะเข้าอกเข้าใจกัน จะช่วยเหลือกิจกรรมการงานกันตั้งแต่เรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ส่วนในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนค่ะ ท่านและคนรักคู่ครองนั้นจะมีปัญหามีปากเสียงไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยครั้งค่ะ ทำให้ท่านอาจจะรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะ หรืออาจจะเผลอพูดถ้อยคำที่รุนแรงออกไป และถ้าสถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ก็ขอให้ท่านตั้งสติให้ทันนะคะ แล้วหลีกเลี่ยงด้วยการนำตัวเองเนี่ยออกไปจากสถานการณ์ตรงนั้น แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเองค่ะ เพราะเวลาที่เราอารมณ์ไม่ดีนะคะ แล้วเราเกิดไปโต้เถียงกับคนรักคู่ครองของเราเนี่ย แม้ว่าเราจะโต้เถียงจนชนะ แต่ความสัมพันธ์อาจแย่ลงก็เป็นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นหากเกิดเหตุการณ์ที่ท่านรู้สึกไม่พอใจอะไรขึ้นมาแล้วต้องมีการโต้เถียงกัน ก็ขอให้เดินออกไปจากสถานการณ์ตรงนั้นก่อนนะคะ รอให้ต่างคนต่างอารมณ์เย็นก่อนค่อยกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพพลานามัยบ้างนะคะ ในช่วงต้นเดือนไปจนถึงสัปดาห์ที่สามของเดือน ดาวอาทิตย์ซึ่งถือเป็นดาวประจำตัวของท่าน เดินจรอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งค่ะ ส่งผลให้สุขภาพพลานามัยของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย สำหรับท่านที่เจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนหน้า อาการก็จะทุเลาเบาบางขึ้นค่ะ ทีนี้มาดูข้อควรระวังบ้างนะคะ ข้อควรระวังนั้นให้ระวังในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ค่ะ ก็ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนั้นก็จะเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคาชนิดเงามัวขึ้นนะคะ โดยสมผุดคลาดนั้นเกิดพาดผ่านดาวประจำตัวของท่านค่ะ ขอให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพพลานามัยในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะคะ รวมถึงให้ระวังอุบัติเหตุอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้น ท่านที่ขับขี่ยวดยานพาหนะ ก็ขอให้มีความระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษในช่วงดังกล่าวค่ะ ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของโชคลาภบ้าง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระเสาร์เดินจรอยู่ในจุดที่ให้โชคกับดวงชะตาของท่านค่ะ ดั่งคำประพันธ์ของท่านหลวงวิสารดลุนกรท่านกล่าวเอาไว้ว่า พระเสาร์เป็นหกได้ลาภใหญ่ ก็ต้องใจอันสำราญ ก็ส่งผลให้ชาวราศีสิงห์นั้น มีโอกาสที่จะได้โชคลาภที่ถูกอกถูกใจตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะโดยจะได้มากหรือว่าได้น้อยขนาดไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงวาสนาในดวงกำเนิดนั่นเองค่ะ โดยในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวพระพุธซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภของท่าน เดินโคจรในเรือนการงานค่ะ ดังนั้นโชคลาภที่จะได้มักเกิดจากการงานนั่นเองค่ะ และสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ อาจารย์กบก็มีเคล็ดลับในการเสี่ยงโชคมาแนะนำกันค่ะโดยในคลิปนี้นะคะ พอดีอาจารย์ทำคลิปช้าไปนิดนึง เลยทำในวันที่สองพฤษภาที่ผ่านมาไม่ทัน ก็เอางวดวันที่สิบหกพฤษภาไปแทนละกันค่ะ ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้นะคะ เคล็ดเสี่ยงโชคของท่าน หากท่านได้รับของขวัญของฝากที่ถูกอกถูกใจมานะคะ ให้ท่านนับชิ้นของขวัญเหล่านั้น หรืออาจจะพิจารณาตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนถุงหรือว่าบนกล่องของขวัญก็ได้ค่ะแล้วนำตัวเลขเหล่านั้นมาเสี่ยงโชคได้เลยค่ะ และท่านมีโอกาสจะได้โชคจากพี่สาวหรือพี่ชายในลำดับถัดจากตัวท่านขึ้นไปหนึ่งลำดับนะคะ ก็ให้บุคคลดังกล่าวนี้ช่วยเสี่ยงโชคให้ก็ได้ค่ะ รวมถึงท่านยังมีโอกาสที่จะได้โชคจากบุคคลที่มีลักษณะดวงเฮงดวงฟลุก หรือเขาเป็นบุคคลที่มีความสุขสุดๆ หรือร่ำรวยสุดๆ อยู่ในช่วงขณะนี้ค่ะโดยให้บุคคลดังกล่าวที่ว่านะคะ ช่วยเสี่ยงโชคให้ หรือว่าจะถามตัวเลขจากบุคคลดังกล่าวก็ได้เช่นกันค่ะ โดยการทำนายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ อาจจะไม่เป๊ะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละบุคคลนั้น ก็จะมีดวงดาวตั้งรับกับดาวจรที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ อาจารย์กบก็ขออวยพรให้ในเดือนพฤษภาคมนี้ ขอให้ชาวราศีสิงห์นั้นโชคดีมีความสุขนะคะ ขอให้ท่านหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีโชคมีลาภทางการเงินกันอย่างง่ายๆ มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และแคล้วคลาดปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดกันอยู่ในขณะนี้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และถ้าต้องการตรวจเช็คดวงชะตาแบบละเอียดกับอาจารย์กบ สามารถติดต่อได้ที่ Line ไอ ดี ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ ห้า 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 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิว แล้วก็แจ้งค่าใช้จ่ายให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ